สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Mark ทรี Channel มาร่วมวางแผนการลงทุนนะครับไปกับช่อง Mark ทรี Channel กันนะครับ อ่าสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ เป็นรายการประจำสัปดาห์ของเราเนาะก็มาเจอกันทุกวันเสาร์นะครับ ก็เป็นอ่าหุ้นการบ้านรายสัปดาห์เนาะก็จะมีหุ้นมาให้อยู่ประมาณ เจ็ดแปด ตัวนะครับอ่าให้เราไปทำการบ้านเนี่ยในทุกๆสัปดาห์นะครับ เราก็จะมาดูเนาะว่า อ่าหลังจากที่เราทำการบ้านไปนะครับสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมันเป็นยังไงเนาะ อ่าตัวแรกนะครับจะเป็นสเต็กนะครับ ถ้าในมุมมองของมานะครับถือว่าหลุด stop loss มาแล้วนะถ้าอย่างนี้ขออนุญาตนะครับว่า ไม่ให้เขาไปต่อเลยนะสำหรับตัวสเต็กเนาะก็เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าถ้าเขาย่อลงมาแรงขนาดนี้ครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันจะเป็นมันจะสร้างแนวรับใหม่ก็คือตรงนี้ครับสิบสองบาทดังนั้น ก็อยากให้มารอ ให้มารอกันที่สิบสองบาทเลยอ่ะถ้ายังไม่มาถึงตรงช่วงนี้เราก็จะยังไม่เล่นเขานะเพราะว่ามันมันจะกลับตัวเป็นขาลงเนาะ สำหรับตัวสเต็กตัวนี้นะครับ ตัวถัดมาครับ ดับเบิลยู เอช เอ อ่าสำหรับตัวนี้ถือว่าให้ไปต่อนะครับในสัปดาห์นี้ เนาะเพราะว่าหนึ่งคือเขาก็ยังพักฐานอยู่ในตรงนี้นะครับ แล้วก็ volume ก็ถือว่ายังโอเคนะยังอยู่ในเกณฑ์ที่ ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับสำหรับตัว ดับเบิลยู เอช เอ เนาะก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ถามว่าถ้าจะเล่น ในระยะกลางเนาะมันมีสั้นกลางยาวนะครับถ้าระยะกลางเนี่ยตัวนี้ถือว่าน่าสนใจนะครับแต่ว่าถ้าเล่นในระยะยาวอาจจะไม่เหมาะนะเพราะว่า เนื่องจาก มันมีการล็อกดาวน์ก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาครับผลประกอบการเขาก็ยังไม่ฟื้นตัวเนาะแล้วเราก็ไม่รู้ว่าทิศทาง มันจะยังฟื้นตัวได้นานแค่ไหนนะครับ ถึงแม้จะเปิดเมืองแล้วเนี่ยก็ มันก็ยังมีความน่ากลัวนะครับมีความเสี่ยงอยู่เนาะก็ไม่เป็นไรครับก็ยังให้เป็นที่เดิมนะครับแนวรับอยู่ตรงนี้เลย สามจุดสามแปด เนาะส่วน stop loss นะครับ สามจุดสามศูนย์ ส่วนแนวต้านรอที่ สามจุดหกหก ครับ ถือว่าให้ไปต่อนะครับ ตัวถัดมาครับ บี อี เอ็ม อ่า บี อี เอ็ม เป็นยังไงนะครับ บี อี เอ็ม ก็ ถือว่ายังได้ไปต่อนะครับเหตุผลที่ บี อี เอ็ม นะครับเราให้ไปต่อเนี่ยหนึ่งคือเขาพัก พักตัวให้เห็นอย่างชัดเจนเนาะสองคือลงมาถึงแนวรับนะครับแนวรับที่เรา ที่เราให้กันไว้นี่แหละ นะครับแล้วก็ ขึ้นไปยืนเหนือนิดหน่อย เนาะ ก็ บี เอ็ม เนี่ยก็น่าอานิสงส์ครับให้เล่นระยะสั้นนะครับสำหรับตัว บี เอ็ม เนาะเพราะว่า ถ้าเล่นระยะยาวอาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่เนาะถ้าระยะสั้นเนี่ยน่าสนใจนะครับสำหรับ บี เอ็ม ก็แนวรับครับ แปดจุดเก้าศูนย์ นะครับส่วน stop loss แปดจุดเจ็ดห้า ครับส่วนแนวต้านไปที่ เก้าบาทจุดห้า นะครับ อันนี้คือแนวต้านใหญ่ของเขานะครับแต่ถ้าแนวต้านเล็กนะครับขออนุญาต ให้ไว้ที่แค่ สามจุดสองห้า เนาะ เล่นในกรอบนี้พอนะครับ เหตุผลช่วงนี้นะครับต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าการเล่นหุ้น ในตลาด ที่มันแบบ ยังไม่ฟื้นตัวเต็มที่ หรือมันแค่มันเพิ่งแค่กลับตัวเนาะมันวิธีการเล่นเนี่ยเราจะเล่นแค่สั้นๆนะครับเราจะไม่ทนถือรอยาวๆนะครับ ถ้าแบบนี้มันมันอาจจะรอนานเกินไปเนาะก็อาจจะเล่นสั้นๆนะครับถึงแนวต้าน take profit ไป นะครับสำหรับตัวนี้ เราก็จะเล่นในคลื่นนี้เท่านั้นนะครับ อ่าโอเคตัวถัดมา บี ที เอส ครับทรงเหมือนกันเนาะ บี ที เอส ก็ลงมายืนนะครับใน ในแนวรับของเราแล้วนั่นแหละนะครับก็ เอ่อสำหรับตัว บี ที เอส เนี่ย จะเห็นว่าเขาก็ทรงทรงเขาอ่ะจะเหมือนกับ บี อี เอ็ม เนาะเพราะว่าหนึ่งคือ รูปแบบลักษณะการให้บริการเขาจะคล้ายกันถูกไหมครับ อ่าทิศทางของ ข่าวสาร เขาก็จะเหมือนกัน นะครับอย่างเช่นพวกการล็อกดาวน์เอ่ยการเปิดประเทศเอ่ยเนี่ยพวกนี้อันนี้ส่งเหมือนกันเนาะ ก็ถือว่ายังให้ไปต่อครับเพราะว่าหนึ่งคือยังไม่หลุด ยังไม่หลุดตัวอ่า stop loss ของเราที่เราให้ไว้เนาะ แล้วก็ อ่ายังไม่ถึงแนวต้านด้วยนะครับแนวต้านอยู่ที่ เก้าจุดเก้าห้า ครับถ้าคนที่ยังไม่มีของนะครับอันนี้เป็นแนวรับนะ เก้าจุดสี่ห้า นะครับส่วน stop loss ให้ไว้ที่ เก้าจุดหนึ่งศูนย์ นะครับลองวางแผนดูแล้วเราก็จะเล่นในคลื่นนี้เท่านั้นนะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปตีกรอบคลื่นให้นะครับ ว่าว่าเราเล่นกันในคลื่นไหนเนาะ เผื่อคนที่เอาไปทำการบ้านต่อจะได้เห็นนะครับ เอ่อแป๊บหนึ่ง อ่ะ เราเล่นในกรอบนี้เท่านั้นนะ นี่นะครับ บี ที เอส อ่า กรอบนี้ โอเค ก็ให้ไปต่อครับสำหรับตัวถัดมาครับจะเป็นตัว Origin นะครับถามว่า Origin น่าสนใจไหมน่าสนใจครับเพราะว่าถ้าดูจากสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยพักตัวมาได้สวยเลยนะลงมาถึงแนวรับแบบ สิบเอ็ด บาทให้เราได้รับด้วยนะครับ แล้วก็มีการดีดกลับขึ้นไปนิดหน่อยแล้วก็เด้งกลับลงมานะครับก็เชื่อว่าครับ Origin เนี่ย ในสัปดาห์หน้านะครับมันจะมีการประชุม เนาะพวกนักวิเคราะห์ของของพวกอสังหาเนี่ย เชื่อว่าน่าจะมีข่าวให้เราเห็นเนาะว่าเขาตั้งเป้าไว้ยังไงบ้างเนาะมันก็อาจจะทำให้หุ้นเนี่ยมีการปรับตัวนะครับ ให้ราคามันค่อนข้างที่จะขึ้นไปนิดนิดหน่อยเนาะแต่ Origin เนี่ยถ้าตัว Fair Value เขาจริงๆก็อยู่ที่ประมาณเก้าบาทนะครับมันก็อาจจะ upside ได้ upside มาแค่นิดหน่อยนะครับอันนี้ก็ถือว่าน่าสนใจ อ่ะแนวรับอยู่ที่สิบเอ็ดบาทครับส่วน stop loss สิบจุดสาม ครับส่วนแนวต้าน สิบเอ็ดจุดหก เนาะชนมา สี่ห้ารอบแล้วยังไม่ผ่านเลยถ้าผ่านเนี่ยยิงยาวแน่นอนนะครับตัวนี้น่าสนใจ ถามว่าเล่นในกรอบไหนนะครับก็คือกรอบนี้เท่านั้นนะครับ ตัวถัดมาครับ บี เอ เอ็ม แบม นั่นเองนะครับ ตัว แบม เนี่ยอ่าเป็นเป็นตัวหนึ่งที่ เชื่อว่า ยังเป็นยักษ์ที่หลับไหลอยู่เนาะยังไม่ยังไม่ตื่นนะครับ ก็ มันเลยทำทำให้ตัวแบมอ่ะมันมันไปได้ไม่แรงนะครับ ดังนั้นตัวแบมเนี่ยหลุด ถามว่าหลุดแนวรับที่เราที่เราตั้งไว้ในสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ก็หลุดลงมา แต่สุดท้ายก็กลับมายืนเนาะมายืนที่แนวรับเรานั่นแหละ ถ้าคนที่มีของก็ run รอรอไป take profit ที่ สิบเก้าจุดห้า ครับ แต่ถ้าคนที่ยังไม่มีของตอนนี้ก็อาจจะยังไม่แนะนำไม่แนะนำให้เข้าเท่าไหร่ นะครับ แล้วก็ stop loss ที่ให้ขอยกนะครับเป็น สิบแปดจุดสอง เนาะสำหรับตัวแบมเอ้ยอ่าตัวแบมถูกแล้วครับ แล้วก็กรอบที่เราจะเล่นเราจะเล่นแค่กรอบนี้นะครับ ก็ยังให้ไปต่อนะสำหรับตัวแบมนะครับ ตัวถัดมา แอล เอช ครับ แอล เอช แอล เอช เนี่ยเอ่อ จะเห็นว่ามาเคยบอกแล้วเนาะเขาเล่นตัวเองอ่ะอยู่ในกรอบนี้เนาะแล้วเขาก็ลงมาถึงแนวรับเห็นไหมครับ แล้วก็ขึ้นไปเชื่อว่านะครับตัว แอล เอช เนี่ย ในวันจันทร์เนี่ยน่าจะ น่าจะนะ น่าจะขึ้นไปถึงแนวต้านสำคัญของเขาคือ แปดจุดแปด มาเนี่ยเชื่อว่าเชื่อว่ายังไปถึงได้ นะครับสำหรับตัว แอล เอช เนาะก็ ลองดูนะครับถือว่าให้ไปต่อนะ ถ้าคนที่ไม่มีของนะครับก็อาจจะไม่แนะนำสำหรับตัว แอล เอช นะ แต่ถ้าคนที่ take อ่ามีของตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วเนาะก็รอครับรอไปขายที่แนวต้านเขาเลยนะครับถ้าอย่างนี้ แต่แล้วก็ถ้าถึงแนวต้านก็แนะนำให้ take profit เนาะเพราะว่า แอล เอช เนี่ยเวลาถึงแนวต้านสำคัญเขาทีไรเขาจะชอบกลับตัวนะครับกลับตัวไม่ใช่ขึ้นนะกลับตัวลง นะครับก็ลองดู นะครับก็ถือว่า ใช้ได้เลยนะครับสำหรับตัว แอล เอช เนาะ อ่าถามว่า แอล เอช เราเล่นในกรอบไหนนะครับ แอล เอช จะกรอบใหญ่นิดนึงเพราะว่าทรงของเขาอะครับมันยังอยู่ใน มันยังอยู่ใน sideway ตรงเนี้ยไม่หลุดออกไปไหนเนาะ มาตั้งแต่เดือนสามแล้วอะอืมก็ดูแล้วกันนะครับตัวถัดมา ที เอ ซี ซี ครับ ที เอ ซี ซี เนี่ยอ่าหลุด หลุดแนวรับของเราลงมาแล้วนะครับก็สัปดาห์ที่แล้วที่ไม่ให้ติดดาวอะไรเลยเนี่ยเพราะว่าหนึ่งคือ มันเป็นโดจิเนาะมาไม่รู้ว่ามันจะขึ้นต่อหรือลงถูกไหมดังนั้นอ่ะให้สังเกตครับถ้ามันเป็นโดจิและวันถัดมาเป็นสีเขียวเนาะมันจะดีดขึ้น นะครับเห็นไหม แต่ถ้าวันถัดมาเป็นโดจิและวันถัดมาเป็นสีแดงเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นไหมครับเขาก็จะเทลง เออทรงมันก็จะประมาณนี้นะครับ ดังนั้น ตัว ที เอ ซี ซี เนี่ยก็ เวลาเล่นนะครับก็อยากให้เล่นในกรอบนี้พอนะครับไม่ต้องเล่นกรอบใหญ่เนาะเพราะว่าถ้าเล่นกรอบใหญ่อาจจะ เข้าออกไม่ทันนะครับ ก็ถือว่าเปลี่ยนสีนะถือว่ายังให้ให้มาร์คมาร์คเริ่มสนใจตัวนี้ขึ้นมานิดหน่อยแล้วแต่ยังไม่ได้แบบสนใจมากเนาะ ก็ แนวรับนะครับขออนุญาตแนวรับให้เป็นที่ อ่ ตรงนี้ นะครับ แนวรับคือ เจ็ดจุดแปดศูนย์ ครับ ส่วนแนวต้านคือ แปดจุดสองห้า นะครับ Stop Loss ถ้าหลุด เจ็ดจุดห้าห้า เนี่ย ขออนุญาต Take Profit ออกมาก่อนนะครับ ก็ให้เป็นสีแดงเพิ่มเติมนะครับสำหรับตัว ที เอ ซี ซี เนาะก็เล่นอยู่ในกรอบไหนนะครับ ก็ขอเล่นอยู่ในกรอบนี้ นะครับ เพราะว่า volume ยังมีเนาะ volume ยังไม่หายไป อ่า ตัวสุดท้ายนะครับของสัปดาห์นี้เนาะก็จะเป็นตัว โอ ที โอ หรือ one to one นั่นเอง one to one เขาเลือกที่จะขึ้นครับ แล้วมันก็เป็นอย่างที่เราคิดไว้เนาะมันก็ขึ้นไปต่อ พักลงมาถึงแนวรับเด้งกลับขึ้นไป โอ้โห โคตรสวยอะ่ะ แล้วอยากจะบอกว่าตัวนี้ก็มีอยู่ในพอร์ตนะครับ แต่ถามว่า take profit ไปหรือยัง อันนี้ บอกว่า take บอกว่า take ไปแล้วแล้วกันนะครับ เพราะว่าหนึ่งคือพอเขาลงมาพักอะ่ะ แล้วเขาเด้งมาขายเลย เพราะว่าคือ อย่างที่บอกครับถ้า เรามองดูแล้วอะว่าเอ้ย ทิศทางมันยังมันยังสามารถ ไปได้อยู่นะ ก็ถือได้ครับ แต่มาร์กมองว่า คือธุรกิจของเขาก็โอเคแหละ งบประมาณที่ออกมาเชื่อว่าน่าจะดีแน่นอนเนาะเพราะว่าไป cover กับหลายบริษัท แต่ว่าเออ ถ้าเขาแบบ ขึ้นมามันใกล้ถึงแนวต้านไง ส่วนใหญ่มันจะย่อ แต่อันนี้เขาเล่นเปิดกระโดดขึ้นไปเลย อันนี้ก็ถือว่าสวยนะ ถ้าเป็นมุมมาร์กเนี่ยถ้าสวย เชื่อว่าวันจันทร์เล่นต่อนะครับสำหรับตัวนี้แน่นอน มันมีคนเล่นต่อแน่นอน อ่ะ ทีนี้ถ้าเป็นแบบนี้นะครับก็ stop loss นะครับมาร์คให้ที่ สิบเอ็ด บาทเลยนะครับ ส่วนแนวแนวรับ จริงๆ แนวรับสำหรับคนที่ ที่ยังไม่มีของนะครับ ก็อยากให้มารับที่ สิบเอ็ด สิบเอ็ดจุดห้า เนาะส่วนแนวต้านเนี่ย เชื่อว่า สิบสี่ บาทถึงแน่นอน นะครับ อันนี้ขอขอกลมๆเลยนะ สิบสี่ บาทถึงแน่นอน เพราะเป็น all time high ที่เขาเคยทำไว้ ยังไม่เคยถึงเลย บวกกับเห็นสัญญาณการกลับตัวของค่า อาร์ เอส ไอ ไหม แต่ว่ามันมีความเสียวนิดนึง ต้องพูดอย่างนี้ เพราะว่า หนึ่ง คือเหตุผลที่มันเสียวเนี่ยมันแตะเลข อาร์ เอส ไอ แปดสิบ เนาะ การที่แตะเลข อาร์ เอส ไอ แปดสิบ อ่ะมันทำให้ มันมีความน่ากังวลนิดนึง มันจะหุ้นมันจะ over oversold แล้วอ่ะ เอ้ย over อ่ะการที่แตะอย่างเงี้ย มันจะแปลว่า overbought แล้ว คือคนมันซื้อเยอะ เยอะเกินนะครับ มันก็จะทำให้หุ้นราคามันตก ก็ถ้าใครที่ยังไม่มีของก็ไม่จริงๆอ่ะไม่อยากแนะนำให้เข้าเลยนะครับ รอย่อลงมาก่อนแล้วค่อยมาเล่นดีกว่า เนาะ สำหรับคนที่มีของอยู่แล้วยังไม่ take profit ไปจากสัปดาห์ที่แล้วก็ run ต่อได้เลยยาวๆครับสำหรับตัวนี้ อ่าก็จบไปแล้วนะครับสำหรับหุ้นการบ้านรายสัปดาห์เนาะ ที่เราจะเอาไปเล่นกันในวันที่ แปด ถึงวันที่ สิบสอง นะครับอ่าเนี่ย ตั้งแต่วันที่ แปด เนาะจนถึงวันที่ สิบสอง ที่เราจะเล่นกัน เราก็จะเฝ้ากันอยู่แค่นี้ นะครับอ่า ก็ใครได้การบ้านแล้วก็ลองไปทำการบ้านกันต่อดูนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับชื่นชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe นะครับให้กับช่อง Mark ทรี Channel ด้วยนะครับ Mark ก็จะทำคลิปวิดีโอ ทั้งรายวันรายสัปดาห์มาให้กับทุกคนได้รับชมนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอบคุณที่ติดตามและรับชม สวัสดีครับ